คุณผู้ชมคะ มีใครชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานไหมคะ เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งการออกกำลังกายที่หลาย ๆ คนโปรดปรานนะเพราะว่าได้ไปสัมผัสบรรยากาศดี
ครับ
ๆ ในสถานที่โล่งปลอดโปร่ง แล้วก็อากาศถ่ายเท เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจช่วยให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจผ่อนคลายลดความเครียด ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องปั่นไปพร้อม ๆ กับการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโควิด -19 ด้วยนะคะ และสำหรับผู้ที่รักการออกกำลังในการออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานหรือว่าสายปั่นทั้งหลาย ใครจะไปปั่นจักรยานคุณรู้ไหมว่าสามารถนำจักรยานเนี่ยขึ้นไปบนรถโดยสาร BTS ได้ด้วย เพียงทำตามข้อปฏิบัติของ BTS ก็สามารถไปปั่นจักรยานตามสถานที่ต่างๆ ได้อย่างสะดวกปลอดภัยนะคะ เราจะไปติดตามกันค่ะว่าเหล่านักปั่นเขาจะมีวิธีปฏิบัติยังไงกันบ้าง กับรายงานพิเศษ ลมหายใจใต้ BTS ปีที่ 2 ตอนปั่นสนุกทุกเส้นทางเมื่อเดินทางไปกับ BTS ค่ะ
สำหรับผู้ที่รักการออกกำลังกายสายปั่น ใครจะไปปั่นจักรยาน คุณรู้หรือไม่ว่า คุณสามารถนำจักรยานขึ้นโดยสารรถไฟฟ้า BTS ได้สะดวก เพียงทำตามข้อปฏิบัติ เมื่อนำจักรยานเข้าระบบรถไฟฟ้า BTS
BTS เรายินดีและพร้อมให้บริการผู้โดยสารทุกท่านที่จะนำจักรยานเข้าระบบรถไฟฟ้าของเรา ขอเพียงแค่ทุกท่านทำตามข้อปฏิบัติค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งนะคะปกติใช้
ได้ครับ
BTS บ่อยไหมคะ
ใช้เป็นประจำเวลาที่ปั่นเนี่ย ผมว่ามาปั่นที่สวนสาธารณะวันเสาร์อาทิตย์
แล้วเวลานำจักรยานมาขึ้น BTS อย่างเงี้ยได้รับความสะดวกไหมคะ
สะดวกครับ
มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการยังไงบ้างคะ
เขาเปิดประตูให้ แล้วก็เอาบัตรเราไปแตะ
เราต้องปรับตัวในการปั่นจักรยานหรือใช้บริการ BTS ไหมคะ ช่วงโควิดอย่างเงี้ย
ไม่ต้องปรับตัวอะไรครับปกติใช้หน้ากากตลอด มันก็เลย save ไปในตัว
ยังไงช่วงโควิดอย่างนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพใช่ไหมคะก็เดินทางปลอดภัยนะคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ปกติคุณซันปั่นจักรยานบ่อยไหมคะ
ก็เกือบทุกวันครับ
ปั่นไปทำงานด้วย
ครับ จริงๆ ช่วงนี้ work from home แต่ก็มีต้องไปออฟฟิศบ้างอะไรเงี้ยครับ
เวลาเรามาเจอผู้โดยสารช่วงเช้าเยอะไหม
ช่วง rush hour นี่ก็เยอะนะครับ ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงให้มาก่อนหรือว่ามาหลังสักนิดนึง
ความสะดวกสบายในการใช้ BTS ที่เรานำจักรยานพับขึ้นมาค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
สะดวกมากครับสำหรับจักรยานพับก็ขึ้นได้ตลอดเวลา แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวกเปิดประตูให้หรือว่าแนะนำว่าขึ้นลิฟต์ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเวลาเข้าในขบวนรถอะคะเราต้องไปอยู่ตรงจุดไหนของขบวนรถ
ก็จริงๆจะพยายามอยู่ใกล้ๆห้องคนขับที่จะมีช่องว่างตรงนั้นก็พยายามจะเอาจักรยานไปไว้ตรงนั้น แล้วก็ยืนใกล้ๆบริเวณนั้น จะได้ไม่เกะกะผู้โดยสารโดยรวม
ก็ขอให้คุณซันมีสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมากครับ
เราจะได้สู้โควิดในยุคนี้ใช่ไหมคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้
ครับ ครับ
สู้ๆค่ะโอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับ